วันนี้ผมก็จะมาสอนฆ่าไททันกันนะครับ โอ้ย เฮ้ย อะไรวะ อ๋อกดผิดนะครับ W ก็เป็น E นะครับ มา ลดเสียงดังเกินลดเสียงก่อนนะครับ ไททันนะ ถ้าไททันตัวเล็กนะครับ ไททันตัวใหญ่นะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะเป็นขวัญตา มันไม่หันมานะเราต้องไปเข้าใกล้มันปิ้งนะครับ ยิงสลุงยิงสลิงสลุงบ้านไหนวะ เจ็ด เจ็ด
สลิงหมุนเลย
หัน หันนะ ยิงประมาณตรงท้องมันนะ ตรง เอ้ย ตรงนี้ดิ นี่ตรง ตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะครับ เห็นไหม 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 เนี่ยแค่ง่ายๆเองวิ่งเทพไหมล่ะ ว้าวฮ่อ อ่ะ วิธีการฆ่านะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ มาสอนกัน เอาไปใช้ลองดูนะครับ
พี่อะไร เขาได้สี่ตัวเองพี่อาลี
ครับครับ ครับครับ เดี๋ยวดูนะครับ วิธีนะครับที่กด control นะครับ ตั้งหลักดีๆ กด R อะไรวะ W D นะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กด shift ค้างไว้นะครับ นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ นะครับ กด D กับ shift นะครับ เอ้ย W D shift นะครับ ให้มันเป็นโค้งๆหน่อยครับ นี่นะครับ ให้มันอยู่ประมาณตรงนี้ แล้วก็ E กับ Q ใส่ตรงคอนะครับ ดูนะครับ ถ้ามันจะทำ มันมีสิทธิ์การทำพลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าการฆ่านี่รุนแรงนะครับ เนี่ยลองด้านซ้ายบ้างครับ ใครถนัดด้านซ้ายด้านขวาไม่เกี่ยวกันนะครับ นะครับ ถ้ามันเฟลนะครับ มันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ มันจะติดตรงคอนะครับ มันจะไม่ไปไหนเลย มา ตัวใหญ่เดี๋ยวทำดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่า อ้าว จะให้รออีกนานไหม โอ้ย ดูนะครับ มันจะเท่าไหร่นะครับ ถ้าทำแบบนี้ นะมันเห็นแล้ว มา นะครับ ชิป W D นะให้ท่าน คันโอเค ตั้งตั้งตั้งหลักให้ดีๆเลยนี่ครับ ชิปค้างไว้เลยนะครับ นี่แปดร้อยห้าห้านะครับ เป็นไงล่ะ วิปริตนะครับ วิปริตก็ทำได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน วิปริตอย่าเพิ่ง นะครับ วาร์ปเลย วาร์ปเลยนะครับ วิปริตสามารถวาร์ปได้นะ วาร์ปได้เข้าไปตัวมันเลย เทพไหมล่ะ จบนะ